แสงและเงา ขั้นตอนแรกสร้างวัตถุขึ้นมาก่อน1ชิ้น หลังจากนั้นถ้าเราจะสร้างแสงและเงาต้องสร้างพื้นก่อน เพื่อให้แสงกระทบวัตถุลงพื้น ไปที่ Pan ถ้าให้ง่ายต่อการใช้งาน ให้สร้างที่มุมมองของ Top หลังจากนั้นไปที่ Light ไปที่ Photometric เลือก Standard ไปที่ Omni ในที่นี้เราจะสาธิตวิธีการสร้างหลอดไฟ 3 ดวง ดวงที่ 1 คือไฟหลัก เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ ดวงที่ 2 คือไฟเปิดเงา และดวงที่ 3 คือไฟบรรยากาศ เริ่มที่ไฟดวงแรก เราจะสร้างที่มุมมอง Left หรือ Front ก็ได้ เริ่มจากข้างบน สามารถเคลื่อนที่ขึ้นลงซ้ายขวาได้ ลอง render ดู จะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีเงา เราจะมาสร้างเงากัน คลิกที่หลอดไฟ ไปที่ Modify ดูตรง Shadow คลิก On แล้วลอง render ดูอีกครั้ง จะเห็นว่ามีเงาเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าฝั่งที่มีเงามันจะมืดเกินไป เราก็สร้างไฟดวงที่ 2 ขึ้นมา โดยคลิกที่หลอดไฟกดชิปค้างไว้ แล้วดึงออกมา คลิกโอเค ก็จะได้ไฟอีกดวงเพิ่มขึ้นมา แต่เราจะไม่ใช้เงาของหลอดไฟดวงที่ 2 ไปที่ Shadow คลิก On นำเครื่องหมายถูกออก แล้วไปที่ Intensity ปรับ Multiplier ปรับจาก 1 ลดลงประมาณ 0.25 อันนี้แล้วแต่ความต้องการของเรา ลอง render ดู ต่อไป ไฟบรรยากาศ Copy มาวางที่ไหนก็ได้ แล้วไปที่ Advanced Effect คลิก Ambient Only แล้วเราก็ลดแสงของไฟลงอีก เพื่อไม่ให้ไปบดบังแสงไฟของหลอดอื่น ตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าเป็นตอนเย็นก็จะเป็นสีส้มๆ ก็จะได้แสงไฟบรรยากาศขึ้นมา